เนื้อหาสาระนะคะสำหรับสนธิสนธิร่างตัวนี้ค่ะว่าด้วยเรื่องของการส่งผู้ร้ายข้ามแดนนะคะร่างสนธิสัญญาอาเซียนนี้เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงแล้วมันจะเป็นกลไกในการที่จะปราบสแกมเมอร์ได้มากน้อยขนาดไหนแล้วมันจะมีอะไรที่ซับซ้อนมากกว่านั้นหรือเปล่านะคะพูดคุยกับทางรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปกป้องศรีสนิทอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อาจารย์อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ อาจารย์ปกป้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ
ค่ะ อาจารย์ขอในแง่ของเนื้อหาสาระสำคัญสำหรับเรื่องของสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนตัวนี้ก่อนค่ะที่เดี๋ยวเราจะไปลงนามแล้วก็ไปเอ่อไปประชุมกันนะคะสิบสี่พฤศจิกายนนี้ค่ะมันมีเนื้อหาสาระสำคัญอะไรยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับในเรื่องรายละเอียดนะครับผมก็จะว่าก็ยังไม่มีใครทราบเหตุผลเพราะว่าเขาก็ยังไม่ได้เผยแพร่นะครับในในระดับระหว่างประเทศหรือในระดับของในประเทศไทยก็ยังไม่เห็นนะครับใน
อืม
ค่ะ
ครับ
ตัวรายละเอียดนะครับแต่คงเป็นหลักการนะครับเหมือนที่ทราบจากข่าวกับจากจากทางข้อมูลประชาสัมพันธ์นะครับ
อืม
ก็คือว่าคงเป็นรูปแบบนะครับของการทำสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนแบบพหุภาคีนะครับคำว่าพหุภาคีหมายความว่าอะไรหมายความว่าก็จะเป็นประเทศในอาเซียนสิบเอ็ดประเทศนะครับมาลงนามร่วมกันในสนธิสัญญาฉบับเดียวเลยนะครับว่าด้วยเรื่องของการส่งผู้ร้ายข้ามแดนให้กันระหว่างกันในในประเทศในภูมิภาคอาเซียนนะครับซึ่งคำถามก็คือว่าแล้วในอดีตเราเคยทำสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนลักษณะแบบนี้ไหมจริงๆเราก็เคยทำนะครับแต่ที่เราเคยที่เราเคยทำกันมาเนี่ยนะครับเป็นสนธิสัญญาทวิภาคีทั้งนั้นเลย
อืม อืม
อ๋อค่ะ
ทวิภาคีก็คือเราทำกับแต่ละประเทศแต่ละประเทศไป
อ๋อ
ค่ะ
อืม
เช่นเรามีสนธิสัญญาผู้ร้ายข้ามแดนนะครับกับกับอินโดนีเซียนะครับกับฟิลิปปินส์อย่างเงี้ยก็เป็นรายประเทศไป
ครับ
นะครับแต่คราวนี้เนี่ยเราเรียกว่าเป็นสนธิสัญญาแบบพหุภาคีนะครับคือเซ็นทีเดียวก็คือใช้ได้ทั้งประเทศอาเซียนทั้งหมดทั้งสิบเอ็ดชาติเลยครับ
อืมแต่มันจะมีข้อห่วงใยอะไรหรือเป็นความท้าทายที่สูงมากกว่าเดิมไหมคะจากทวิภาคีเป็นพหุภาคีเนี่ยค่ะอาจารย์
อืม
ความท้าทายนะครับที่ที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือว่าถ้าเป็นสนธิสัญญาทวิภาคีนะครับระหว่างสองประเทศคุยกันเซ็นกันสองประเทศเนี่ยนะครับก็จะเป็นการเจรจากันที่ง่ายไงฮะเพราะว่ามีแค่สองคน
อืม ค่ะ
มีแค่สองประเทศนั่งคุยกันคล้ายๆสองคนคุยกันนะเรื่องมันก็จบง่าย
ค่ะ อา อา
ในขณะที่สนธิสัญญาแบบพหุภาคีเนี่ยนะครับเช่นมีสิบเอ็ดชาติในอาเซียนมาคุยกันอย่างเงี้ยนะครับก็คนมากก็จะมีประเด็นมากนะครับ
อ๋อ
รวมทั้งความแตกต่างของแต่ละประเทศในอาเซียนเนี่ยทั้งทางเรื่องการเมืองเศรษฐกิจสังคมอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับหรือผลประโยชน์ของแต่ละชาติเนี่ยเมื่อมีหลายชาตินะครับ ข้อห่วงใยก็คือมันก็จะใช้เวลานานนะฮะในการเจรจาในการจะหาจุดยุติร่วมกันได้ก็ที่เรียกเรียกว่าคนมากขึ้นประเด็นก็จะมากขึ้นนั่นเองครับ
อืมเอ่อ
อ๋อ
ก็หมายความว่าระบบ ระบบของแต่ละประเทศเนี่ยมัน มันไม่เหมือนกัน อาจจะเกิดความยุ่งยากในการตีความหรือการบังคับใช้ อย่างงี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วฮะก็คือว่าถ้ามีตั้งสิบเอ็ดชาตินะครับแต่ละชาติเขาก็มีกฎหมายของเขาเขาก็มีระบบ
อา
กฎหมายของเขาซึ่งซึ่งไม่เหมือนกันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็เลยจะต้องต้องเป็นการเจรจาที่ยากและก็ยาวนานนะครับคงใช้เวลายาวนานในการที่จะหาจุดร่วมกันซึ่งมันต่างจากแค่เป็นทวิภาคีสองชาติมาคุยกันเนี่ยก็จะหาข้อสรุปที่ที่เร็วขึ้นและก็สะดวกและก็ง่ายขึ้นครับ
ครับสมมุติว่าเรามองในมุมของประชาชนที่เราไม่อาจจะไม่รู้กฎหมายหรือว่าไม่ได้เข้าใจในเรื่องลักษณะแบบนี้เนี่ยอาจารย์เรากำลังมองว่าอ่ะสมมุติว่าเรามีสนธิสัญญาแบบทวิภาคีกับประเทศใดประเทศหนึ่งปุ๊บ
อืม ค่ะ
ทีนี้พอมันเพิ่มมาเป็นพหุภาคีปั๊บแล้วไอ้ตัว แบบทวิภาคีเดิมเนี่ยมันยังไงต่อฮะมันจะยังมันจะมีผลไหมหรือว่ามันจะต่างกันยังไงในเมื่อมันก็มีแบบทวิภาคีอยู่แล้วเดิมอะอาจารย์ มันก็สามารถส่งส่งกันได้เหมือนเดิมหรือเปล่าหรือมันต่างกันตรงไหน
คือ ถูกต้อง ครับถูกต้องเลยครับก็คือว่าคือการส่งผู้ร้ายข้ามแดนนะครับเริ่มจากหลักการอย่างนี้นะครับก็คือว่าทุกประเทศเขามีอธิปไตยของเขาเองนะครับเช่นคนทำผิดในประเทศไทยเนี่ยและเขาหนีไปอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ ครับ
มันก็ตำรวจไทยหรือเจ้าหน้าที่ไทยก็ไปจับเขาไม่ได้หรอกฮะเพราะมันเป็นการไปไปละเมิดสิทธิอธิปไตยของคนอื่นเขาใช่ไหมครับ
อธิปไตยของเขา
ค่ะ
ครับ
วิธีการก็คือเราก็ต้องมีวิธีการที่เราเรียกว่าการขอให้ส่งผู้ร้ายข้ามแดนก็คือรัฐบาลไทยเนี่ยก็ต้องไปขอไปต่างประเทศเขาให้เขาช่วยจับตัวส่งกลับมาให้นะครับ
อืม
คราวนี้การขอให้ส่งผู้ร้ายข้ามแดนเนี่ยก็มีหลากหลายวิธีฮะ
อืม
คือสนธิสัญญาไม่ว่าจะเป็นทวิภาคีหรือพหุภาคีเนี่ยมันเป็นแค่เครื่องมือหนึ่งนั่นเองในการส่งผู้ร้ายข้ามแดนนะครับ
อือฮึครับอาจารย์
เขาอาจจะใช้วิธีการอื่นก็ได้นะครับแม้ไม่มีสนธิสัญญาทวิภาคีแม้ไม่มีสนธิสัญญาพหุภาคีกันเลยนะครับ
ครับ
เราก็สามารถขอให้ประเทศที่ไม่มีสนธิสัญญากับเราเนี่ยให้เขาส่งผู้ร้ายข้ามแดนกลับมาให้เราก็ได้ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นแค่เครื่องมือหนึ่งเท่านั้นเองในเรื่องของการมีสนธิสัญญานะครับวิธีการขอคือการขอในในลักษณะของช่องทางทางการทูตนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในเรื่องของหลักการต่างตอบแทนกันก็คือถ้าคุณส่งให้เราเราก็จะส่งให้คุณต่อไปต่างๆนานานะครับเพราะฉะนั้นสนธิสัญญาเป็นช่องทางหนึ่งเท่านั้นในการที่จะ ขอให้มีการส่งผู้ร้ายข้ามแดนครับ
อ๋อมันก็เป็นคล้ายๆกับเหมือนกับเซ็นกันเพื่อเป็นหลักประกันขึ้นมาหน่อย
อืม
ว่าเราได้ทำข้อตกลงกันเอาไว้แล้ว
ใช่ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นการที่จะคุยมันก็จะง่ายขึ้น
และ ถูกต้องครับ และกระบวนการก็จะรวดเร็วขึ้นนะครับ
อ่า
รวดเร็วขึ้นกว่าการที่จะไปใช้วิธีการทางการทูตหรือใช้วิธีการต่างตอบแทนต่างๆนะครับ
ค่ะ อืม แต่ว่าในเมื่อเรายังไม่ได้เห็นเรื่องของเนื้อหาเต็มๆของสนธิสัญญาเนี้ยค่ะ ซึ่ง อ่า หลายคนก็จะเข้าใจว่ามันเป็นเครื่องมือในเรื่องของการไปช่วยเรื่องหนุนปราบเรื่องของสแกมเมอร์อาชญากรรมข้ามชาติ เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยหลายคนเป็นห่วง เป็นห่วงเหมือนกันนะคะ อย่างมีข้อมูลออกมาจากทางคุณกนวีสืบแสงอะค่ะ อาจารย์ สสบัญชีรายชื่อจากพรรคเป็นธรรมนะคะ บอกว่า เอ๊ะ เราอาจจะไปตกหลุมพรางเรื่องของสนธิสัญญาอาเซียน เพราะอาจจะถูกใช้เป็นเครื่องมือของรัฐบางประเทศในเรื่องของการปราบเรื่องของอาชญากรรมข้ามชาติ แล้วเหมือนกับว่ามันอาจจะมีลักษณะหลายครั้งที่มันอาจจะเกี่ยวเนื่องกับไม่ใช่แค่เรื่องของสแกมเมอร์หรืออาชญากรรมข้ามชาติ มันอาจจะมีประเด็นอื่นๆที่ถูกแทรกขึ้นมาอย่างเรื่องของการส่งผู้ลี้ภัย การเห็นต่างทางการเมืองกับประเทศต้นทางอะไรแบบนี้ค่ะ มันจะมีความสุ่มเสี่ยงตรงนี้หรืออะไรยังไงไหมคะอาจารย์ อาจารย์มีมุมมองเรื่องนี้ยังไงคะ
ครับ ผมเข้าใจว่าเรื่องสนธิสัญญาเรื่องส่งผู้ร้ายข้ามแดนเนี่ยนะครับ ของอาเซียนเนี่ยคงไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อปราบสแกมเมอร์อย่างเดียว
อืม
ครับ
นะครับ คงเป็นเรื่องของความร่วมมือของประเทศในอาเซียนที่ที่จะร่วมมือกันป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมในภูมิภาคนะครับ
อืม
ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องปราบสแกมเมอร์อย่างเดียว ยังมีอาชญากรรมนะครับ อีกหลายเรื่องนะครับ ที่ที่เขาได้รับนะครับ ที่แต่ละประเทศในอาเซียนเนี่ยจะได้รับประโยชน์จากสนธิสัญญาในเรื่องของผู้ร้ายข้ามแดนอาเซียนอันนี้นะครับ เพราะนั้นสแกมเมอร์เป็นอันหนึ่งเท่านั้นแหละครับ ที่ที่อยู่ในข่ายที่จะส่งผู้ร้ายข้ามแดนอันนี้ได้นะครับ เพราะนั้นคงไม่ได้เจรจากันขึ้นมาหรือ หรือมีวัตถุประสงค์ตั้งขึ้นมาเพื่อจะมาปราบสแกมเมอร์อย่างเดียวนะครับ เพราะนั้นคงดูในภาพรวมนะครับ นอกจากนี้เนี่ยนะครับ ลักษณะความร่วมมือในระหว่างประเทศอาเซียนในการปราบปรามอาชญากรรมในภูมิภาคเนี่ย จริงๆเขามีมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ และเราเคยทำสนธิสัญญาอาเซียนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ของสิบชาติอาเซียนเนี่ยในเรื่องของความร่วมมือระหว่างประเทศในเรื่องทางอาญามาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ
อ่าครับครับ
ก็คือสำเร็จมาแล้วด้วยนะครับ แล้วก็มีผลใช้บังคับแล้วด้วยที่เราเรียกว่า เอ็ม แอล เอ ที อาเซียน เอ็ม แอล เอ ที นะครับ เป็นเรื่องสนธิสัญญาอาเซียนว่าด้วยเรื่องความร่วมมือระหว่างประเทศในเรื่องทางอาญา ก็คือทุกประเทศอาเซียนก็ไปลงนามร่วมกันนะครับ แล้วก็ แล้วก็ ทำความผูกพันกันในระดับพหุภาคีแหละครับว่าต่อไปนี้ถ้าประเทศเราต้องการให้ประเทศฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียช่วยกันสืบพยานข้ามชาติให้ เพราะพยานที่เราต้องการเนี่ยไปอยู่ในประเทศในอาเซียนอื่นที่ไม่อยู่ในประเทศไทยนะครับ เราก็ขอให้ต่างประเทศเขาช่วยสืบพยานให้ ขอให้ต่างประเทศเขาช่วยลิบทรัพย์ของคนที่กระทำความผิดแล้วไปซุกซ่อนในต่างประเทศให้ อันนี้เราทำได้แล้วฮะ แล้วเราทำได้จากสนธิสัญญาที่เราเรียกว่าพหุภาคีที่ที่เรียกเป็นสนธิสัญญาเรื่องความร่วมมือระหว่างประเทศในเรื่องทางอาญาของอาเซียนเนี่ยนะครับ
อืม
อันนั้นคือจุดจุด จุดแรกที่เราทำสำเร็จแล้วในอาเซียน อันนี้ก็คือเป็นอีก step หนึ่งอะครับที่
ครับ
ที่กล่าวโดยเฉพาะมาในเรื่องของ
ส่งผู้ร้ายข้ามแดน
ของเรื่องของการส่งผู้ร้ายข้ามแดนนะครับ ก็คือว่าถ้าเราจะดำเนินคดีกับคนร้ายแล้วล่ะ
อืม
คนที่เป็นผู้ต้องหาหรือจะเอาเขามารับโทษในประเทศไทยแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะต้องมีความผูกพันในกรอบของสนธิสัญญาผู้ร้ายข้ามแดนอีกอันหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าคงไม่ใช่ลักษณะ
อืม
อืม
ที่ว่ามาเซ็นกันเพื่อจะปราบสแกมเมอร์โดยเฉพาะไม่ใช่นะครับ
ครับ
คงเป็นเรื่องของความร่วมมือในทางอาญาของประเทศในอาเซียนทั่วไปในการปราบปรามอาชญากรรมทั้งหมดในอาเซียนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สแกมเมอร์เป็นส่วนหนึ่งครับแน่นอนเพราะอะไรเพราะสแกมเมอร์เนี่ยลักษณะการกระทำนะครับ
อืม
ก็เป็นลักษณะอาชญากรรมข้ามชาติ ก็คือมีผู้ทำผิดที่หนึ่งไปหลอกผู้เสียหายอีกประเทศหนึ่งทรัพย์สินโอนไปอีกประเทศหนึ่งต่างๆนานา ซึ่งลักษณะอาชญากรรมข้ามชาติแบบสแกมเมอร์พวกนี้ครับ ความร่วมมือระหว่างประเทศในเรื่องทางอาญาเป็นเรื่องสำคัญมากร่วมมือในการสืบสวนสอบสวนปราบปราม
อืม
ร่วมมือในการจับแล้วก็ดำเนินคดี เพราะฉะนั้นทั้งสนธิสัญญาทั้งสองนะครับ คือฉบับหนึ่งที่เราลงนามกันไปแล้วนะผู้ภาคีกับที่เรากำลังจะไปลงนามกันในอาเซียนเนี่ย ผมว่าก็จะมีส่วนช่วยสำคัญในเรื่องการปราบปรามอาชญากรรมในภูมิภาคอาเซียน รวมทั้งสแกมเมอร์ด้วยนะครับ
ครับ
คราวนี้มาประเด็นเรื่องที่ท่านถามเมื่อสักครู่เรื่องสิทธิมนุษยชนนะครับ
ค่ะ
ผมมองอย่างนี้ฮะ คงไม่ได้เป็นหลุมพรางหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ มันมีหลักสากลนะครับ อยู่อันหนึ่งแล้วก็คือเรื่องหลักของห้ามผลักดันกลับนะครับ ภาษาฝรั่งเศสนะครับ
อืม
ที่ภาษาอังกฤษเขาก็ใช้คำนี้ด้วยเหมือนกันก็คือ non refoulement ห้ามผลักดันกลับหมายถึงอะไร หมายถึงว่าเขาจะไม่ผลักดันคนกลับไป ถ้าผลักดันกลับไปแล้วปลายทางจะเอาไปเข้าประหารชีวิต หรือเอาไปทรมาน เอาไปละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับ
อืม
และหลักการเนี้ยก็มีอยู่ในกฎหมายไทยแล้วนะครับ พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย สองห้าหกห้า นะครับ
อืม
ซึ่งใช้บังคับแล้วด้วยนะครับในในกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
สองห้าหกหก เนี่ย เรามีบทบัญญัติอยู่ข้อหนึ่งเลยครับ ว่าเราจะไม่ผลักดันกลับนะครับ จะไม่ส่งเขากลับ ไม่ว่าเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ถ้าเราส่งเขาไปแล้วเขาไปถูกประหารที่ประเทศปลายทาง ส่งเขาไปแล้วเขาไปถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนปลายทางเนี่ย มันก็เป็นหน้าที่ของประเทศไทยตามกฎหมายนะครับ ในอนุสัญญาอีกหลายฉบับนะครับ รวมทั้งในกฎหมายไทยของเราด้วย ในพระราชบัญญัติป้องกันปราบปรามทรมานเนี่ย ก็เราก็จะไม่ส่ง ถ้าเราส่งเข้าไปไปถูกทรมาน หรือส่งเข้าไปแล้วถูกบังคับสูญหายต่างๆนะครับ
อ๋อ มันมีตัวสัญญาและอนุสัญญาอื่นที่กำกับในเรื่องเอาไว้ตรงนี้อยู่แล้ว ก็ไม่น่าจะเกิดช่องโหว่จากตัวสนธิสัญญาฉบับใหม่นี้ได้นะฮะอาจารย์เนาะถ้ามองแบบนี้ครับแต่อ่าเชิญครับอาจารย์
ถูกต้องครับ ครับ คือ คือโดยหลักในพระบัญญัติผู้ร้ายข้ามแดนของไทยเองแล้วนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
เราก็มีหลักการพวกนี้อยู่แล้วเหมือนกัน
อืม
นะครับ เราจะไม่ส่งคนไปถ้าไปถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนต่างๆนะครับ มันก็เป็นหลักการทั่วไปของการไม่ส่งคนไปที่ที่ส่งเข้าไปแล้วก็ถูกละเมิดสิทธิ์นะครับ ครับ
อืมมันก็ต้องดูมันก็ต้องดูคล้ายๆกับขั้นตอนของฝั่งประเทศปลายทางด้วย ว่าว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่เราจะส่งไปไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ร้ายก็ตามถูกไหมอาจารย์
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อืม
เขาจะเป็นผู้ร้ายหรือก็เป็นผู้ต้องหาหรือจำเลยอะไรก็ตามนะครับเขาก็ต้องรับสิทธิ์ในการสู้คดีอย่างเป็นธรรม
อืม ครับ
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการส่งผู้ร้ายข้ามแดนของไทยกับอีกหลายๆชาติผมเข้าใจว่าเป็นหลักสากลกันนะครับถ้าเข้าสู่กระบวนการส่งผู้ร้ายข้ามแดนเนี่ยเขาจะเข้าสู่กระบวนการให้ศาลนะครับในการพิจารณาว่า
ค่ะ
มีการ เหมาะสมมีความเหมาะสมในการส่งผู้ร้ายข้ามแดนหรือไม่และหลังจากนั้นก็จะให้รัฐบาลเป็นคนพิจารณาตัดสินใจสุดท้ายว่าจะส่งหรือไม่ส่งนะครับ
อ่าโอเคงั้นเราเข้าใจแล้วว่าตัวสนธิสัญญาที่จะส่งผู้ร้ายข้ามแดนแบบผู้ภาคีระหว่างอาเซียนกันเราพูดกันแบบง่ายๆแบบเนี้ยอ่าเดี๋ยวเราไปเซ็นกันแล้วเดี๋ยวเราคงจะได้รู้ในรายละเอียดตรงนั้นแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามองย้อนกลับไปอย่างตัวสนธิสัญญา เดิมเรื่องความร่วมมือทางอาญาของอาเซียนหรือว่า เอ็ม แอล เอ ที อาเซียนที่อาจารย์ว่าเนี่ยเอ๊ะมันมันมีจะบอกจะถามว่าอะไรดีไปคล้ายๆกับช่องโหว่หรือว่ามีข้อผิดพลาดอะไรที่เกิดขึ้นจากการดำเนินการไปแล้วบ้างไหมหรือว่า
ค่ะ
มีประเทศที่ไม่ให้ความร่วมมืออะไรบ้างไหมหรือเกิดปัญหาอะไรตามมาไหมอาจารย์
อืม ค่ะ
โอ้อันนี้ผมไม่ทราบในทางปฏิบัตินะครับอาจจะต้องสอบถามทาง
ครับ
ทางผู้รับผิดชอบเรื่องนี้อาจจะเป็นกระทรวงยุติธรรมสำนักงานอัยการสูงสุดหรือรัฐบาลนะครับ
อืม ครับ
เขาคงมีข้อมูลอธิบายเรื่องพวกนี้ได้แต่ผมว่าโดยหลักทั่วไปเนี่ยคงไม่น่ามีปัญหาอะไร
ครับอาจารย์ อืม
นะครับก็คือว่า เอ่อถ้าเป็นเรื่องของความร่วมมือระหว่างประเทศเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ทุกชาติต้องร่วมกันนะฮะที่ลงนามร่วมกันเนี่ยที่จะใช้ช่องทางเนี่ยในการช่วยเหลือกันในการในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมนะครับ
ครับ ครับลักษณะแบบนี้เนี่ยมันจะมีผลในเวทีที่มากกว่าในภูมิภาคของเราไหมฮะภาพลักษณ์ของเวทีโลกต่างๆที่เราที่เขาเห็นว่าอาเซียนอ่าทำเรื่องนี้เกิดขึ้นอะไรแบบนี้อาจารย์
อ๋อคงคงเป็นคงเป็นสิ่งที่ดีในภาพลักษณ์ของอาเซียนในภาพรวมนะครับในสังคมโลกนะครับเพราะผมพยายามลองเทียบดูกับ
ค่ะ
กับ ประชาคมที่ใหญ่กว่าของอาเซียนหรือที่เขาผูกพันกันกันหนาแน่นมากกว่าเนี่ยเช่นสหภาพยุโรปเนี่ยนะครับ
ครับ ครับอาจารย์
สหภาพยุโรปเนี่ยเขาก็เขาก็มีสนธิสัญญานะครับว่าด้วยเรื่องการส่งผู้ร้ายข้ามแดนนะครับระหว่างกันสนธิสัญญาของยุโรปหลายฉบับเลยฮะว่าด้วยเรื่องของความร่วมมือระหว่างประเทศกันระหว่างภาคพื้นยุโรปในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมอันนั้นเขาไปได้ไกลมากๆนะครับแม้สนธิสัญญาเราอาจจะไม่ได้ไปถึงเขาเนี่ยถึงขนาดเขาเนี่ยแต่แต่มองภาพออกไปเนี่ยเราก็รู้สึกว่าในภาคพื้นยุโรปเขาเนี่ยเขาสามารถร่วมมือกันในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมได้ได้อย่างชัดเจนมากแต่ของเราเนี่ย
อืม อืม
ก็ก็แสดงสนธิสัญญาออกมาแสดงความร่วมมือออกมามันก็จะเป็นเป็นภาพลักษณ์ที่ดีอันหนึ่ง
ครับ
นะครับที่ทำให้ประชาคมโลกเนี่ยคงมองเห็นนะครับว่าประเทศไทยเนี่ย
ครับ
รวมทั้งประเทศในอาเซียนทั้งหลายก็จะร่วมมือในการปราบปรามอาชญากรรมอย่างจริงจังแต่สุดท้ายทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็ยังยืนยันมาตลอดนะครับว่าการปราบสแกมเมอร์นะครับ
อืม
เป็นวาระสำคัญของชาติและของทุกๆชาติในจริงๆไม่ใช่ว่าในอาเซียนในโลกด้วยซ้ำนะครับ
ครับอาจารย์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องรอสนธิสัญญาใดๆนะครับ
อ่า
เพื่อที่จะปราบปรามสแกมเมอร์เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้ามีสแกมเมอร์เกิดขึ้นถ้ารัฐบาลทุกรัฐบาลนะครับรวมทั้งทุกๆประเทศเนี่ย ร่วมกันอย่างจริงจังเนี่ยในการป้องกันและปราบปรามสแกมเมอร์เพื่อคุ้มครองผู้เสียหายเพื่อคุ้มครองประโยชน์ของของประเทศต่างๆร่วมกันเนี่ยนะครับ เราสามารถทำได้ทันทีฮะสามารถป้องกันปราบปรามสืบสวนสอบสวนจับกุมดำเนินคดีและขอให้ส่งผู้ร้ายข้ามแดนไอ้พวกสแกมเมอร์ทั้งหลายได้ทันที
อืม
โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปรอสนธิสัญญาอาเซียนด้วยซ้ำเพราะว่ามีช่องทางการส่งผู้ร้ายข้ามแดนระหว่างกันในอาเซียนระหว่างประเทศต่างๆเนี่ยในคดีสแกมเมอร์อีกเยอะมากมายที่สามารถทำได้อยู่แล้วโดยไม่จำเป็นต้องรอสนธิสัญญานะครับสนธิสัญญานี้ก็ต้องใช้เวลาอีกพอสมควรนะฮะเพราะว่าไปลงนามเสร็จต้องรอให้ให้สัตยาบันกันอีกหกชาติอีกหกประเทศในอาเซียนให้สัตยาบันอีกถึงจะมีผลใช้บังคับต่างๆนะครับและขั้นตอนของไทยก็ยังมีอีกหลายขั้นตอนนะฮะที่
อ๋อ อืม อ๋อ
ที่จะ ที่จะทำให้มีผลใช้บังคับนะครับในเรื่องสนธิสัญญาอาเซียนเรื่องผู้ร้ายข้ามแดนเพราะฉะนั้นเป็นแค่ step แรกๆนะครับในเรื่องของ
ค่ะ
อืม
การที่การไปเข้าไปลงนามร่วมกันนะครับ
อาจารย์ผมสงสัยนิดหนึ่งฮะว่าสมมุติว่ามันมีช่องทางอื่นๆในการที่จะส่งผู้ร้ายระหว่างกันได้เนี่ยด้วยช่องทางอื่นๆเลยเนี่ยแล้วส่งมาเนี่ยตัวผู้ต้องหาต่างๆเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะใช้อะไรเป็นช่องทางของเขาในทางกฎหมาย ในการเล่นกลับไหมฮะว่าทำไม่สามารถส่งเขากลับไปได้หรืออะไรแบบเนี้ยอาจารย์
อืม
อ๋อมีมีข้อกฎหมายเยอะแยะมากมายนะครับในเรื่องส่งผู้ร้ายข้ามแดนมันก็จะมีหลักของมันอยู่หลายเรื่อง
โอ้ อืม
นะครับที่คือการส่งผู้ร้ายข้ามแดนเนี่ยเรากำลังพูดถึงไทยร้องขอให้ต่างชาติเขาส่งมาให้เรานะครับ
ครับ ครับ
รวมทั้งตรงกันข้ามต่างชาติเขาร้องขอมาให้ไทยจับผู้ร้ายส่งกลับไปให้เขาด้วย
ครับ
ค่ะ
นะครับมันมีทั้งสองทางนะครับเพราะนั้นมันก็จะมีหลักพื้นฐานสำคัญสำคัญอยู่เยอะนะครับเช่นต้องเป็นความผิดสองรัฐนะครับเป็นความผิดในไทยด้วยและเป็นความผิดในต่างประเทศด้วยนะครับและ
ค่ะ
อืม
ต้องเป็นความผิดที่คนกำหนดไว้มีเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดต่างๆนะครับแล้วก็
เอารายละเอียดมันเยอะ
ต้องผ่านกระบวนการพิจารณาโดยศาลนะครับต้องไม่ใช่ความผิดทางการเมืองไม่ใช่ความผิดทางการทหาร
ค่ะ
นะครับ
อืม
อะไรต่างๆนานามีมีรายละเอียดเยอะแยะมากมายนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมมองว่า เอ่อความร่วมมือกันนะครับ ในเรื่องของการปราบปรามอาชญากรรมรวมทั้งสแกมเมอร์เนี่ย ที่เป็นอาชญากรรมข้ามชาติต่างๆเนี่ยกลไกตรงนี้แหละครับเป็นความท้าทาย กลไกในเรื่องของการร่วมมือร่วมประเทศในทางอาญาในเรื่องการส่งผู้ร้ายข้ามแดนในเรื่องการร่วมกันสืบสวนสอบสวนเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าถ้าเราสามารถสร้างกลไกตรงนี้นะครับระหว่างประเทศให้เข้มแข็งเนี่ยนะครับ
อืม
อาชญากรรมพวกนี้ก็จะถูกปราบปรามได้แล้วก็มันก็จะลดลงนะครับเพราะอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ย
อืม
ถ้าเขาทำอยู่ได้ด้วยความสำเร็จเนี่ยเพราะเขาอาศัยพรมแดนอาศัยกฎหมายที่มันต่างกันระหว่างประเทศเนี่ยนะครับ
ครับ
ทำให้เป็นเครื่องหลบหนีความรับผิดนั่นเอง เมื่อกฎหมายมันต่างกันเมื่อรัฐไม่สามารถไปใช้อำนาจในดินแดนรัฐอื่นกันได้ใช่ไหมครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
เขาก็อาศัยช่องทางพวกนี้ฮะหนีหลบหนีความรับผิดหรือหลบหนีหลบหนีจากการถูกปราบปรามหลบหนีจากการถูกดำเนินคดี
อ๋
เพราะฉะนั้นตรงกัน
อืม
อ
ข้ามในมุมมองของของรัฐนะครับรัฐทั้งหลายไม่ว่าเป็นประเทศไทยหรือประเทศอื่นๆเนี่ย ก็ต้องทำลายกำแพงทำลายอุปสรรค
อืม
ที่พวกนี้เขาใช้ให้ได้ก็คือต้องร่วมมือกันครับ
โอ้
ในเรื่องของการปราบปรามครับ
อืม ค่ะ งั้นแสดงว่าถ้าเราฟังจากการที่อาจารย์ประเมินแบบนี้เนี่ย ถ้าเราเข้าร่วมสนธิสัญญานี้เนี่ย ก็น่าจะช่วยลดเรื่องของอาชญากรรมไซเบอร์ สแกมเมอร์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ได้ ได้ ได้บ้างพอสมควรเนาะอาจารย์ใช่ไหมคะ
ผมมองอย่างนี้ฮะผมมองว่าเป็นกลไกแล้วกัน
อืม
เป็นกลไกเป็นเครื่องมือหนึ่งที่เราสามารถทำให้การปราบปรามนะครับอาชญากรรมข้ามชาติรวมทั้งอาชญากรรมสแกมเมอร์ได้ดีขึ้นและสะดวกขึ้น
อืม อืมค่ะ
ครับ
แต่การมีกลไก แต่การขาดความตั้งใจจริงของคนที่จะต้องการต้องต้องต้องต
ต้องใช้กลไกนั้น
้องว่าต้องปราบปรามเนี่ย
เออ <chuckles>
อืม อันนี้สำคัญเลย
มันก็จะ มันก็จะไม่สามารถอธิบายไม่สามารถวัดอะไรได้เหมือนกับเรามีเครื่องมือแล้วเราไม่ใช้อ่ะฮะ
อาครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
<chuckles>
เพราะฉะนั้นผมว่าการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติทั้งหลายนะครับ
ค่ะ
นอกเหนือจากเครื่องมือที่เรามีก็คือตัวสนธิสัญญาและก็เครื่องมืออื่นแล้วด้วยนะครับที่ผมเคยแล้วที่ผมบอกว่าบอกไปเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ความสำคัญที่สุดคือความตั้งใจจริงฮะ
อื
ครับ
ความตั้งใจจริง
ม
อืม
ที่จะร่วมมือกันที่จะปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาตินี้ให้ได้นะครับ
อืม ๆอาจารย์ขอสุดท้ายอีกนิดหนึ่ง
ครับ
ถ้ามองในโมในมุมของกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ย
ครับ
สนธิสัญญาอาเซียนว่าด้วยการส่งผู้ร้ายข้ามแดนเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นพัฒนาการที่สำคัญในภูมิภาคเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับเป็นพัฒนาการที่สำคัญในถ้าในทางอาญานะครับเป็นอันที่สองนะครับเท่าที่ผม
อืม
อืม
สังเกตดูนะครับอันที่หนึ่งก็อธิบายไปแล้วเรื่องของ เอ็ม แลด อาเซียนเรื่อง
ครับ
อืม
ความร่วมมือประเทศ
อืม
ในเรื่องการสืบพยานริบทรัพย์ช่วยเหลือกันทั้งหลายในทางอาญาในระหว่างอาเซียนอันนี้ก็เป็นอันที่สองลงมา
อืม ค่ะ
อืม
เจาะเฉพาะลงมาเรื่องของการจับกลุ่มและส่งตัวมาดำเนินคดีกันครับ
โอ้ค่ะ
ครับขอบคุณมากเลยนะครับอาจารย์ครับ วันนี้ครับที่ให้ความรู้ครับ
ครับยินดีครับ
ขอบพระคุณมากเลย
ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ